ปิดลงโค้งสุดท้าย โครงการแข่งขันกีฬาตกปลา อบต.คลองใหญ่ จังหวัดตราด ประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 12 เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่สะพานอเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่ นายอาภากรเจริญผล นายกอบต.คลองใหญ่ โดยมีคณะกรรมการเป็นประธานการชั่งน้ำหนักปลา การแข่งขันกีฬาตกปลาตำบลคลองใหญ่ ที่แข่งขันที่ทะเลอ่าวไทย แนวปะการังคลองใหญ่ ปะการังคลองนา ถึงปะการังคลองตะเคียน หลังเปิดการแข่งขันเมื่อในช่วงเช้าวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในวันนี้เรือที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง 39 ทีม ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 รายการแข่งขัน ประเภทแข่งขันตกปลาบนท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่อีกจำนวน 30 ทีม รวมทั้งสิ้น 69 ทีม วันนี้ต่างนำเรือเข้าเทียบท่าและนำปลาที่ตกมาได้ขึ้นท่าเรือ เพื่อจะให้ทันเวลาก่อน 12 นาฬิกา และส่งให้คณะกรรมการตัดสินการแข่งขันทำการแยกประเภทปลา และชั่งน้ำหนักปลา ซึ่งต้องใช้เวลาในการคัดแยกและชั่งปลานานกว่า 1-2 ชั่วโมง ก่อนรวบรวมผลการตัดสินสำหรับมอบรางวัลผู้ชนะการแข่งขันที่จะจัดขึ้นในช่วงเวลา 19 นาฬิกาค่ำวันนี้สำหรับการแข่งขันตกปลาในวันนี้ปรากฏว่าได้ปลามากกว่าปีที่ผ่านมา ที่ได้ปลาประเภทต่างๆ แต่ปีนี้ได้ปลามากกว่า 2 ปีที่ผ่านมารวมทุกประเภท ปลาปีนี้ได้จำนวน 786.18 กิโลกรัม โดยมีรางวัลมากมายผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ เป็นช่วงอากาศดีในปีนี้ไม่เหมือนปีที่ผ่านมามีคลื่นลมแรงจัดตลอด โดยในปีนี้ลมหนาวพัดโชย แต่ช่วงกลางคืนจะมีลมจัด แต่ก็ทำให้ปลากินเบ็ดมากกว่า แม้จะพยายามตะเวนเปลี่ยนแนวปะการังไปหลายๆจุดแล้วก็ตาม แต่คลื่นลมดีมาก นายอาภากรเจริญผล นายกอบต.คลองใหญ่ ได้กล่าวว่า ได้ปลามากน้อยไม่เป็นไรปีนี้ แต่จุดที่สำคัญคือชาวบ้านได้ร่วมกิจกรรม เพราะเป็นการสร้างสรรค์ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และประชาสัมพันธ์แหล่งตกปลา แหล่งท่องเที่ยว และให้เกิดกระแสการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งแวดล้อมทางทะเล พร้อมจัดเก็บขยะที่นำไปและเหลือใช้ เก็บมาชั่งน้ำหนักเพื่อหาคนที่มีน้ำหนักมากที่สุดเป็นแชมป์ ในอำเภอคลองใหญ่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวอยากเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ให้มากขึ้นต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน